ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่19เมษายนก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยทุกวันนะครับสนใจหวยทุกรูปแบบหวยลาวหวยฮานอยหวยไทยอ่านที่ใต้คอมเมนต์นะครับผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่19เมษายนเลข5ตัวตรงออก70928 70928เลข3ตัวบนออก928 928เลข2ตัวบนออก28 28เลข2ตัวล่างออก35 35 35รอติดตามผลหวยฮานอยพิเศษกันต่อนะครับ 17:30 น.ครับ